าชิกครับเมื่อเช้ามีข้อห่วงใยของทางสมาชิกนะครับโดยท่านชัยวัฒนานะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับผมขอารพท่านนะครับแล้วก็มีท่านธีรชัยท่านกุมานิตนะครับเราผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องชี้แจงให้ทางสภาของเราเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของผมด้วยนะครับครับขอเชิญสไลด์ขึ้นนะครับประเด็นแรกนะครับก็คือไม่ได้เป็นการบุกนะครับนะท่านใดที่คิดว่าผมบุกทาเนียบนะครับบุกเนี่ยเป็นคําพูดที่ทางสื่อมวลชนใช้เองนะครับผมทําเรื่องขอเข้าพบนะครับ หนังสือฉบับแรกที่ผมขออนุญาตถามรายละเอียดเรื่องของพรบการเงินเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่19มกราคมนะครับเพราะว่าผมอยากทราบว่าเริ่มต้นปีใหม่เนี่ยทางสภาของเราจะพิจารณากฎหมายได้กี่ฉบับนะครับเป็นร่างรัฐบาลกี่ฉบับร้านการเงินกี่ฉบับไม่เป็นการเงินกี่ฉบับนะครับ19มกราคมผมก็เลยมีโอกาสได้สอบถามสถานะของกฎหมายทั้งหมดนะครับเพราะว่ารอหน่วยงานในการให้ความเห็นเนี่ย ผมไม่ทราบรายละเอียดว่าหน่วยงานไหนให้แล้วหน่วยงานไหนยังไม่ให้นะครับก็เลยมีโอกาสสอบถามไปทั้งหมด35ร่างครับถัดมานะครับกับวันที่26มกรานะครับก็มีหนังสือจากเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับตอบกว้างๆนะครับว่ากำลังรอความเห็นจากหน่วยงานอยู่นะครับต่อไปครับวันที่31มกราคมนะครับทางเลขาธิการก็เลยทำหนังสือไปอีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อสอบถามในรายละเอียดว่าตกลงแล้วคําว่ารอความคิดเห็นหน่วยงานนั้นเป็นไปตามที่ทางผมต้องการรายละเอียดหรือไม่นะครับถัดมาครับวันที่7จ็ดกุมภาพันธ์ครับผมก็ทําหนังสือขอเข้าไปดูขั้นตอนนะครับเพราะผมคิดว่าสำนักเลขาธิการทั้งสองสำนักเนี่ยควรมีโอกาสต,ต้องประสานงานกันนะครับก็เลยอยากทราบว่ากระบวนการในการรับฟังความคิดเห็นหน่วยงานนั้นเป็นอย่างไรนะครับแล้วเราจะมีตัวชี้วัด หรือเรามีกรอบเวลาให้กับหน่วยงานต่างๆอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เป็นวันที่7ครับถัดไปครับก็มีหนังสือตอบกลับนะครับวันที่14่กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดตามเดิมแต่ให้กรอบกว้างๆนะครับเป็นกรอบดังสไลด์ต่อไปครับกับว่ากฎหมายการเงินนั้นต้องพิจารณาอย่างไรบ้างซึ่งก็ยังไม่ใช่คําตอบที่ผมถามนะครับคำตอบที่ผมถามคือติดค้างอยู่ที่หน่วยงานใด จำนวนเท่าไหร่และมีกรอบเวลาในการติดตามอย่างไรบ้างแต่ท่านก็ตอบมาเป็นกรอบกว้างๆนะครับถัดไปครับวันที่21กุมภาพันธ์ผมจึงน้าทําหนังสืออีกรอบหนึ่งนะครับเพราะผมแสดงว่าผมจําเป็นต้องเข้าพบเลขาธิการนะครับสํานักเลขาของทางธรรมเนียบนะครับเพื่อจะจัดการปัญหาเรื่องนี้ให้มีความโปร่งใสให้ได้เพราะผมขับดันในเรื่องของสภาโปร่งใสและเราโปร่งใสในฝั่งของสภาแล้ว เราก็อยากจะเห็นความโปร่งใสในฝั่งของฝ่ายบริหารด้วยนะครับถัดไปครับแล้วก็วันที่29กุมภาพันธ์ก็เป็นวันที่มีหนังสือส่งกลับมานะครับถ้าใจความก็คือไม่ต้องไปนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะมาชี้แจงเองผมก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าผมจําเป็นต้องปกป้องผลประโยชน์ของสมาชิกนะครับเพราะว่าร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินทั้งหมดเนะ่ะเป็นกฎหมายของทุกพักการเมืองนะครับมีของทั้งเก้าไกล ของเพื่อไทยของภูมิใจไทยของประชาธิปัตย์แล้วก็ของประชาชาตินะครับผมเองก็เลยเดินตัดสินใจเดินทางไปที่ทำเนียบครับทีนี้ตอนไปถึงทำเนียบนะครับผมก็ให้เลยขากับตำรวจเนี่ยไปประสานงานก่อนในช่วงเช้าว่าผมมาตามคํายืนยันนะครับแต่ปรากฏว่ามีน้องมีม,มีตอบและแชทไลน์ด้วยนะครับว่าตำรวจรับทราบแล้วจะมีคนมาต้อนรับผมชื่ออะไรบ้างตำแหน่งใดบ้างนะครับแต่เมื่อผมไปถึงสถานที่จริงก็ไม่ได้รับการปฏิบัติแบบที่ประสานงานไว้ครับ เพราะฉะนั้นภาพอาจจะดูทุลักษ์ทุเลไปสักนิดหนึ่งแต่ผมยืนยันว่าเป็นการเข้าพบโดยกระบวนการที่ถูกต้องและมีการประสานงานล่วงหน้าไม่ได้เป็นการบุกไม่เข้าไปก้าวล่วงหรือก้าวล้ำเข้าไปในการตัดสินใจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอันนี้ก็อยากเรียนท่านสมาชิกออในข้อมูลที่เป็นข้อที่จริงดังนี้ครับ